ง่ายขึ้น โปรแรงจองเลย หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่อีซูซุสหมอเตอร์สำนักงานใหญ่ลพบุรีราเมศ
ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า
สาขานครหาดใหญ่เยื้องยว
ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก
อาชีพอิสระแม่ค้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ทำประกันสังคมได้ จ่ายน้อย สิทธิประโยชน์เยอะ จะสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หรือชำระเงินสมทบมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ก็ได้ ไม่มีค่าธรรมเนียมที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณ
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม
คุณกำลังฟัง เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม
เอาล่ะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วด้วยนะฮะ กับรายการนี้เลย หน้าไมค์ ไอ ที กับผม ดีเจตั้มอภิวัฒน์นะครับ หน้าไมค์ ไอ ที ไอ ที ไอ ที หน้าไมค์ ไอ ที หน้าไมค์ ไอ ที หลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับ เรื่องของข้อมูลของคนไข้นะฮะที่หลุดออกไปนะครับ ขายอยู่ในเว็บไซต์ซื้อขายข้อมูลของเหล่าแฮกเกอร์นี่แหละนะฮะที่มีการแชร์กันว่าเออเนี่ยเขาขายกันนะครับ ข้อมูลประมาณสามกิกกว่าอ่ากว่าๆเลยนะกิกะไบต์อะไรอย่างนี้นะเออมันก็เป็นข้อมูลที่เยอะมากแล้วก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่สิบหกล้านคนนะเมื่อวานนี้ก็คือสามสิบล้านคนถามว่า มันเป็นข้อมูลที่เยอะมาก และตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่านะฮะเขาก็เจอต้นต่อนะครับมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะล่าสุดอันนี้อ่านข่าวนิดนึงก่อนละกันนะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้นะว่าข้อมูลผู้ป่วยถูกแฮ็กนะครับซึ่งเป็นข้อมูลผู้ป่วยของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งตัวเองก็รับทราบแล้วนะฮะเป็นข้อมูลทั่วไปไม่ใช่ข้อมูลลับของผู้ป่วยนะฮะขอประชาชนอย่าตื่นตระหนกแต่ฟังก่อนนะฮะว่าที่แฮกเกอร์เขาไปโพสต์ขายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่เอ่อมีเรียกได้ว่าก็คือครบเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ชื่อนามสกุลนะครับเอ่อที่อยู่นะฮะเบอร์โทรนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือแม้แต่เลขผู้ป่วยก็ตามนะฮะ คำถามก็คือว่านี่มันไม่ใช่ข้อมูลทั่วไปอย่างที่เขาบอกนะฮะซึ่งอ่ะเราก็เลยเอามาฝากกันนะเป็นคอนเทนต์ละกันนะครับว่ากรณีนี้สมมุติว่านะฮะข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยนะครับหลุดสู่โลกออนไลน์เนี่ยนะฮะมันจะทำให้คุณอันตรายมากแค่ไหนนะครับเอางี้เอางี้ละกันนะอันนี้อธิบายแบบเข้าใจง่ายเลยนะฮะ สมมุติว่านะครับข้อมูลของคุณหลุดออกไปแล้วเช่นนะฮะเลขบัตรประชาชนเนี่ยนะฮะถูกนำไปเปิดใช้ในการเปิดบัญชีเพื่อฉ้อโกงผู้อื่นนะฮะหรือว่าการใช้บัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าถูกโอนเงินจากบัญชีธนาคารนะครับหรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์นะฮะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะฮะถูกรบกวนด้วยโฆษณาขายสินค้าและบริการต่างๆนะครับหรือแม้แต่การเอาไปแอบอ้างทำเรื่องเสียหายหรือผิดกฎหมายนะครับด้วยการถูกปลอมแปลงตัวตนนะครับนึกภาพตามง่ายๆสมมุติว่าชื่อสกุลและก็เลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยนะฮะรวมไปถึงบ้านเลขที่นะครับถูกนำไปใช้โดยเหล่ามิจฉาชีพนะวันดีคืนดีนะฮะอาจจะมีหมายศาลมาที่บ้านนะฮะกรณีว่าคุณเนี่ยนะครับมีชื่อแปะอยู่ในคดีฉ้อโกงหรือยักยอกทรัพย์นี่ไงมันเคยเป็นประเด็นกรณีแบบนี้มาแล้วนะฮะว่าข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ๆเนี่ยชาวบ้านชาวบ้านหนึ่งเนี่ยแหละนะฮะ ได้หมายศาลมาเฉยได้จดหมายนะฮะว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหาทั้งทั้งที่ไม่เคยไปทำอะไรแบบนี้เลยคุณก็น่าจะได้เห็นข่าวแล้วนะครับเหล่านี้มาจากว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะถูกหลุดออกไปในเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าในโลกออนไลน์หรืออยู่ในมือมิจฉาชีพนี่แหละนะฮะซึ่งแน่นอนนะว่าถามว่ามันอันตรายไหมซึ่งมันก็ค่อนข้างอันตรายนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะฮะ ทางองค์กรที่เกี่ยวข้องของประเทศเราเนี่ยนะฮะ จะจัดการเรื่องนี้กันอย่างไรนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะนอกจากไล่แบนเว็บโป้แล้วนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีมาตรการยังไงตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแฮกเกอร์หรือไม่รู้ว่าแฮกเกอร์แฮกไปหรือมีการแอบเอาข้อมูลไปขายหรืออย่างไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าขายในราคาแค่ไม่กี่ตังค์เองเอาจริงๆแล้วนะมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับคือเราอ่ะเคยเตือนกันบ่อยๆหรือแม้แต่ก็มีคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียมากมายว่าห้ามโพสต์บัตรประชาชนของคุณเข้าสู่โลกออนไลน์ถูกไหมหรือว่า boarding pass เองก็ตามนะครับว่าเวลาใครที่แบบชอบไปเที่ยวกันแล้วก็ชอบถ่ายเนี่ยนะฮะไอตัว boarding pass มันจะมีเลขสำคัญต่างๆนะฮะที่อาจจะถูกนำไปใช้เป็นข้อมูลในทางที่ไม่ชอบได้เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะน่ากังวลพอสมควรหกสิบอ่าสามสิบล้านรายชื่อไม่รู้ว่ามีชื่อตัวเองอยู่ไหมด้วย <laughs> อย่าเลยอย่าทำให้ฉันต้องลำบากในช่วงนี้นะครับอุตส่าห์อยู่แบบชิลๆแล้วไม่ได้สร้างหนี้สร้างสิน <laughs> นะอย่ามากลายเป็นแบบว่าผู้ต้องหาในคดี อะไรก็ตามที่ตัวเองไม่ได้ทำอ่ะคุณเอาเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะว่าอ่ะไหนๆก็คือก่อนจะทิ้งท้ายกันไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับกรณีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามหรือว่าชะล่าใจหนึ่งแล้วล่ะคุณก็ไม่ควรโพสต์อะไรที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วเราเคยเห็นคอมเมนต์แบบว่า ร้านค้าต่างๆที่ให้ เอฟ ของอ่ะก็จะมีชาวบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะเข้าไปคอมเมนต์ชื่อสกุลบ้านเลขที่เบอร์โทรพร้อมเลยเอาคือง่ายๆว่าข้อมูลตามทะเบียนบ้านเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งมันไม่ควรอย่าหาทำตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นแบบหวานหมูมิจฉาชีพเลยคุณนะฮะหรือแม้แต่การที่คุณเนี่ยนะครับจะไปเขาเรียกว่าเวลาใช้บริการในมือถือเนี่ยโหลดแอปออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง บางทีมันจะขออนุญาตการเข้าถึงข้อมูลต่างๆในคุณควรจะอ่านให้ดีๆแล้วกันนะฮะเผื่อที่จะแบบบางครั้งอ่ะทั้งเบอร์โทรหรือแม้แต่อีเมลของคุณเนี่ยนะฮะบางครั้งมันอาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสหลายๆอย่างนะฮะที่ข้อมูลของคุณเนี่ยหลุดออกไปสู่โลกออนไลน์ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคือเจตนาดีหวังดีมากๆเลยนะฮะซึ่งเราไม่รู้ว่าเราพึ่งบุคคลที่เขาออกมาบอกแบบนี้ได้ไหมนะเพราะว่าจากที่เขาพูดแล้วนะฮะว่าเป็นข้อมูลทั่วไปไม่ใช่ข้อมูลลับของผู้ป่วยขอประชาชนอย่าตื่นตระหนก เลย เหรอครับ <laughs> นั่นแหละนะฮะอ่ะเอามาเล่าให้ฟังกันในช่วงนี้นะฮะกับรายการหน้าไมค์ไอทีนะครับกับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นะจ๊ะ หน้าไมค์ไอทีไอทีไอที หน้าไมค์ไอที หน้าไมค์ไอที อ่านี่ไงมีคุณผู้ฟังนี่ส่งมาบอกว่าวันก่อนมีโทรศัพท์เว็บพนันออนไลน์โทรเข้ามาใช่ไหม เนี่ยช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะได้เห็นแบบ เอส เอ็ม เอส พี่เลนพี่เรนนะฮะแบบยอดบัญชีเงินเข้าเงินเดือนเข้าแล้ว หนึ่งพัน บาทกรุณาคลิกที่เว็บไซต์คลิกที่ลิงก์นี้อย่าไปคลิกนะฮะอย่าเห็นแก่เงินแค่พันบาทเอาจริงๆมันคือมิจฉาชีพนี่แหละหรือว่ามันก็คือพวกแบบว่าเชิญชวนเข้าสู่การพนันหรือแม้แต่นะฮะบริษัทประกันที่แบบเราก็งงว่าให้เบอร์ไปตอนไหนวะเนี่ยอะไรอย่างนี้มันก็มีเหมือนกันนี่นี่คือมาจากผลมาจากการที่แบบมีการข้อมูลของเราอ่ะบางส่วนมันมันถูกนำไปขายหรือว่าถูกนำไปส่งให้ third party หรืออะไรอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นแล้วนี่ไงเห็นไหมสงสัยมากแม่อ่ะโดนแล้วหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้นะฮะให้คุณได้รู้ทันในเรื่องของ ไอ ที หรือว่าเรื่องของแบบว่าอะไรก็ตามแหละบางครั้งหลายคนอาจจะมองข้ามไปเห็นไหมคอนเทนต์ดีมีประโยชน์พูดเลยตรงนี้
เก้าสิบสี่ F
อวยตัวเองแล้วหนึ่ง
สี่ เอฟ เอ็ม Club ninety-four F M Club. คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม
เอาล่ะตอนนี้เวลา แปดโมงเช้ากับ สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับเรายังพอมีเวลาอยู่ใช่ไหมล่ะอามีคุณผู้ฟังขอมากับเพลงนี้นะฮะก่อนในใจในเวอร์ชั่นค็อกเทลนะฮะ